ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ชุมชนในลุ่มน้ำต่างๆ ทางภาคเหนือและภาคอีสานนั้นได้รับผลกระทบจากโครงการขนาดใหญ่ของรัฐ แล้วก็มีการร่วมกันถอดบทเรียนขึ้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เพื่อทำเป็นงานวิจัยของชาวบ้าน และใช้เป็นข้อเสนอต่อภาครัฐในการแก้ปัญหาร่วมกันกับภาคประชาชนค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดลำปางค่ะ
ผมและเปื้อนๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ได้เข้าร่วมสังเกตการณ์ในการถอดบทเรียนงานวิจัยไทบ้านที่อำเภอเจียงของ จังหวัดเจียงไฮ้มีกลุ่มเครือข่ายชุมชนที่เป็นตัวแทนเจ้าบ้านจากกลุ่มน้ำต่างๆ มาร่วมแลกเปลี่ยน และเรียนรู้ถึงกระบวนการทำงานที่ผ่านมา เครือข่ายส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากการบริหารจัดการน้ำที่บ่เหมาะสม เนื่องจากนโยบายของรัฐบ่ได้ศึกษาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับภาคประชาชน การเข้าร่วมงานครั้งนี้ ผมเห็นถึงความร่วมมือของภาคประชาชน ที่ลุกขึ้นประกาศจุดยืนในการปกป้องแม่น้ำของหมู่เจ้าบ้าน เพราะในระดับนโยบายยังบ่เปิดใจรับฟังเสียงของเจ้าบ้านอย่างจริงจัง เครือข่ายจากกลุ่มน้ำต่างๆ ได้เสนอข้อมูลจากงานวิจัยของแต่ละกลุ่ม เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็น และเสนอแผนในการบริหารลุ่มน้ำของตัวเก่า
แนวคิดนี้เนี่ยมันเกิดในช่วงที่ชาวบ้านรวมตัวกัน ต่อสู้เพื่อให้เปิดประตูน้ำเขื่อนปากมูลถาวร งานวิจัยก็ก็จะเน้นเรื่องปลาการเก็บข้อมูลเรื่องปลาเป็นหลักแล้วการสูญเสียรายได้แล้วพวกนี้งานวิจัยไทยบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่เขาที่เขารวบรวมแล้วก็ออกมารณรงค์เป็นเครื่องมือสำหรับที่การที่จะไป ไปคล้ายๆว่าไป สะกิดให้รัฐบาลได้ตัดสินใจในเชิงนโยบายเกี่ยวกับเรื่องเขื่อนปากมูล ว่าชาวบ้านปากมูลมีมีทรัพยากรที่มีคุณค่าอะไรบ้าง
หลายปีที่ผ่านมา มีโครงการขนาดใหญ่ผุดขึ้นในหลายชุมชน ทั้งภาคเหนือและอีสาน ส่งผลกระทบต่อการทำมาหากินของเจ้าบ้านที่อาศัยอยู่ตลอดลำน้ำ โดยภาครัฐละเลยต่อสิทธิชุมชนที่มีวิถีชีวิตพึ่งพิงอยู่กับธรรมชาติ และด้วยสาเหตุนี้เจ้าบ้านจึงรวบรวมองค์ความรู้แล้วนำเสนอเป็นงานวิจัยเพื่อชุมชน โดยชุมชนเอง เพื่อแสดงให้เห็นว่าชุมชนก็สามารถจัดการทรัพยากรตัวเก่าคู่ขนานไปกับภาครัฐได้
เขาจะใช้งานวิจัยเนี่ยเป็นการงานที่สร้างเครือข่ายมาฟื้นฟูชุมชนแล้วก็สร้างเครือข่าย แล้วเพื่อมุ่งไปสู่เป็นสภาหรือว่าเป็นเป็นองค์กรของเจ้าบ้านที่สามารถกำหนดนโยบายให้รัฐบาลได้ว่า การจัดการลุ่มน้ำต้องทำอย่างนี้ต่อนนี้ไปเนี่ยในการจัดการทรัพยากร ของของบ้านของเมืองเนี่ยจะต้องให้เจ้าบ้าน เข้าไปมีส่วนร่วมที่นักภายใต้ที่ว่าเจ้าบ้านก็ได้พัฒนาตัวเก่าในเรื่ององค์ความรู้
งานวิจัยเป็นเครื่องมือหนึ่งในการเผยแผ่องค์ความรู้ของชาวบ้านสู่สังคมภายนอก เพราะที่ผ่านมาการเก็บข้อมูลชุมชนจะทำโดยคนนอกพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ แต่จากนี้ไปงานวิจัยของชุมชนจะเป็นเครื่องมือในการผลักดันเชิงนโยบายเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เพราะปลายทางของงานวิจัยจะถูกส่งถึงภาครัฐ เพื่อใจเป็นข้อเสนอและเป็นทางเลือกในการแก้ปัญหาร่วมกัน อัครเดช สินพับ นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง รายงาน